ป๊าป๊าพูดแล้วพูดเยอะแล้วป๊าป๊า
<laughs>
มีคนสมัยก่อนบ้างไดโนเสาร์มีเสียงด้วยหางขยับด้วยตัวขยับด้วยเขาหมดรอบเขาก็หยุดพักอย่างเงี้ยค่ะคือกิจกรรมของเขาสวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Off the Record ค่ะ
เย้ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เป็นประจำทุกคืนวันอาทิตย์นะก็ถ้าไม่ได้ติดอะไรเร่งด่วนนะครับ หรือว่าหนักหนาสาหัสจริงๆนะครับ ก็จะมาพบกันได้กับผมนะครับ อีกบรรพตแล้วก็พี่บรรผลนะครับ ในรายการ Off the Record with อีกบรรพตนะครับ วันนี้แต่งตัวชุดอะไรคะเนี่ย
ชุดคริสต์มาสเพราะว่าคุณผู้ชมจองโรงแรมหรือยังไปเที่ยวเมืองหนาวๆที่ไหนดี
อ๋อ
ประเทศอเมริกาก็หนาวญี่ปุ่นก็หนาว
อ๋อ
ก็จะมีหิมะเห็นไหมคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะคะเป็นแค่เรื่องธรรมชาติแล้วก็ไปเต้นลงหน้าไปขึ้นเวที
คือเพราะว่าถ้าเป็นช่วงปีใหม่คริสต์มาสเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เฉลิมฉลองใช่ไหมต้องไปเที่ยวใช่ไหม
จะ ใช่ค่ะ
อ๋อก็เลยต้องจองโรงแรมอ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วพี่ผลอยากไปไหนอ่ะ
ใช่ ประเทศอะไรก็ได้คุณผู้ชมแต่คุณผู้ชมต้องมีพาสปอร์ตตอนที่2ตั๋วเครื่องบินค่ะ
ต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนจริงๆศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราไปกันเยอะมากเลยนะไปที่ไหนบ้างเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
ไปพิพิธภัณฑ์หนึ่งมีไดโนเสาร์เยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชมอยากไปดูไหมคะมีคนสมัยก่อนบ้างไดโนเสาร์มีเสียงด้วยหางขยับด้วยตัวขยับด้วยเขาหมดรอบเขาก็หยุดพักอย่างเงี้ยค่ะคือกิจกรรมของเขา
อ๋อ ไกลไหมครับ
ไกลเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมขับรถ1 ชั่วโมงเลยนะ
เออว่าประมาณว่ามันเกิน1ชั่วโมงนะมันเป็นพิพิธภัณฑ์พระรามเก้าอะครับ
ก็คุณผู้ชมมีลูกใช่ไหมก็ต้องทำงานเยอะๆเป็นวันธรรมดา
เป็นวันธรรมดาก็ทำงาน
ทั้งสอง คือศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ไปจองโรงแรมก็ได้ ไปประเทศหนาวๆญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาก็ได้ค่ะก็ไปพีพีตาพันพระรามเก้าก็ได้ค่ะอย่างที่คนอีกบอก
<laughs>
ถือชุดแบบคริสต์มาสหรือยังคะ
ถ้ายังไม่ซื้ออะ
คริสต์มาสเราต้องแสดง คุณผู้ชมรอดูในคลิปไลฟ์นะคะความแสดงยังไง ต้องยกมือต้องยกขาต้องเยอะยังไง
รอติดตาม
รอติดตามคลิปค่ะ
พี่ผลพร้อมยังอ่ะ
ก็พร้อมค่ะคุณผู้ชมซื้อที่คาดผมแบบนี้หรือยังคะ
ขายของอย่างเดียวเลยเนี่ย
ขายไหมที่อยู่บนหัว
16 บาท
66 66 บาทเหรอคะอ๋อ
ใช่ ป๊าป๊าพูดแล้วพูดเยอะแล้วป๊าป๊า
<laughs> เอาป๊าก็รอฟังเนี่ยว่าพี่ผลจะพูดอะไรบ้างนี่พี่ไมค์เขาบอกพูดเก่งกว่าคุณอีก
คุณค่ะ
เนี่ยพี่69ได้ไหม
69ไม่ได้ค่ะ 66
อ้าวเมื่อกี้บอก66ไม่ใช่เหรออ้าวนี่เขาให้เพิ่มไหมเขาเพิ่มให้เอาไหม เป็น69 บาทเนี่ย
99
<laughs> พี่ยืนยงเขาบอก66บาทนี่บวกกำไรหรือยังคะอันนี้คือบวกกำไรหรือยังคะ
มีกอะไร
เออ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้เท่าไหร่
พูดได้เลยค่ะป๊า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 พูดป๊าป๊าพูด
เดี๋ยว ทั้งหมดนี้เท่าไหร่คะทั้งที่คาดผม <chuckles> ชุด
ชุดจากนี้เลยค่ะก็เป็น66หมดเลยค่ะ
ทั้งหมดเลยเหรอโอ้โหลดแลกแจกแถมนะ66 บาท
ถ้าอย่างนั้นที่คาดผม66
เออ
ชุด69
ลอยกระทงแต่ว่าเป็นสถานที่ปิด
ใช่ครับ
ก็จะดูเรื่องของสิ่งแวดล้อมไปด้วยให้อาหารปลาด้วยใช่ไหมมันเป็นกระทงแบบยังไง
ดอกไม้เป็นอาหารปลาเป็น ต้มเป็นข้าวเกรียบ
เออมันเหมือนเป็นป้อมๆมันเป็นเหมือนขนมปังอะครับมันเป็นขนมปังครับทุกคนนะฮะมันก็เลยย่อยสลายได้นะครับนี่ขายของหน่อยค่ะ
ค่ะเป็น480 บาทห้ามลดราคานะคะคุณผู้ชม
หนังสือ The Trader ใช่ไหมคะ
ป๊าป๊าดูส
เอิอ สั่งซื้อได้ที่ไหนเอ่ย Shopee มีไหม
สั่งซื้อให้ที่ Shopee นะล็อต11ค่ะเวลาอ่านมันมีอะไรบ้างมันคิดดีเหรอคะ
มันจะได้ความรู้เกี่ยวกับ
มันได้ความรู้นะคะคุณผู้ชม
การเป็น นักลงทุน กี่บาทคะเอาย้ำอีกทีกี่บาทคะให้พี่พิมพ์พัฒน์หน่อย
480 บาทค่ะคุณผู้ชมห้ามลดนะราคานะคะ
เออ พี่พิมพ์พัฒน์บอกซื้อหนังสือแถมที่คาดผมได้ไหม
ไม่ได้
<chuckles>
คุณผู้ชมอยากทำอะไรก็ได้ถ้าแม่ค้าบอกว่า20ก็20 30ก็30 40ก็40ค่ะคุณผู้ชม
อ๋ออย่าลดราคาเลยนะประมาณนี้นะคะพี่ไมค์เขาบอกว่าคุณอีกต้องแบ่งรายได้หนังสือให้กับสาวเสื้อแดงบ้างนะครับ
ไม่ต้องค่ะคุณผู้ชมไลฟ์ก็20บางครั้งก็40ค่ะ เวลาถ่ายคลิปก็40เวลาไลฟ์ก็50คุณผู้ชมเหนื่อยแล้วนะคะ
อ้าว <chuckles>
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
อาทิตย์ที่แล้วพี่อำผลบอกว่าจะร้องเพลงให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยใช่ไหม พร้อมไหม เอาสักเพลงหนึ่งสั้นๆก่อนที่จะบ๊ายบายเจอกันสัปดาห์หน้า
ค่ะ
ร้องเพลงก่อน
สัปดาห์หน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
โอเคอ่ะเอาละ